ถวายเจ้าที่เจ้าทางนะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์ในจังหวัดสามชาตินะครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านด้วยนะครับยี่สิบบาทพร้อมเก้าอี้หนึ่งตัวนะฮะ
เจ้าชอนชวนชม หรือจา และยอด ยา การดายายแก้วทูลทองอยู่ในกองทัพน้องก็ยังไม่กระทองอยู่บ้านเศรษฐีเขาก็มีชื่อว่าทองคำ หอมหวนชวนดอก แม่บอกชวนน้องดอก พี่เป็นคนจนหน้ามนหรือจะรักพี่ เจ้าชอบความดี คนดีกลัวพี่คงลงพี่เป็นชาวสวนและน้องเป็นชาวผมให้พี่ผัดว่าเที่ยวก็ผ่านระทม การล้อลอลิงลงให้รักลง จนรักได้นะ โอ้แม่เอวบางสำรวยสำอางชอน อวันลูกมือบนถูกวอนละอ่อนอ่อนปากหวานเจ้าเป็นหงเหินเขาก็เอาเดินหวานแม่ทูลหัวก็อย่ามัวเหลือบานสวยเงยหน้านานจะคิดถึงบ้านจริงๆละเนย เจ้าชอชวนชม หน้าดกชื่นชมแก้มอิ่ม ที่อยากจะชิม รอยพิมพ์มารอยยิ้มแก้มเธอจะรักจะหลงหรือก็คงจะเพ้อจะฝันจะวาดเที่ยวก็พันละเมอ รอไรเงินบำเรอจะซื้อจนเซอเธอหรือจะบอก โอ้แม่เอวบางสำรวยสำอางชอน อวันลูกมือโบ เอาดูโบละอ่อนอ่อนปากหวานเจ้าเป็นหงเหินเขาก็เอาเดินหวานแม่ที่ทูลหัวก็ยังมัวเหลือบานสวยเอ่ยหน้านานจะคิดถึงบ้านจริงๆละเด้อ เจ้าชอชวนโห หน้าดกชื่นชมแก้มอิ่ม อยากจะชิม รอยพิมพ์มารอยยิ้มแก้มเธอจะรักจะหลงหรือก็คงจะคือจะฝันจะวาดเที่ยวก็พันละเมอ เพราะไรเงินบำเรอจะซื้อจนเซอ เธอหรือจะบอก
ก่อนอื่นนั้นทางทีมงานของวงดนตรีลูกทุ่งรุ่งอรุณ Entertainment น้องๆนางรำสาวสวยทั้งสองทีมนะครับกราบสวัสดีไปทางคณะท่านเจ้าภาพนะครับเดชาโชคกรุ๊ปหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับโดยคุณเอกและคุณหนูนะครับพร้อมทั้งคุณนายด้วยนะครับทีมงานคุณเอกคุณหนูโปรโมชั่นนะครับทุกๆทีมงานนะครับร้านค้าประชาชนนะครับมิตรรักนักรำทั่วทุกชมรมทั่วทุกสถานที่แล้วก็มิงกะลาบานะครับเพื่อนๆนะครับชาวแคนคอมทุกๆท่านด้วยเพื่อนๆชาวโรงงานนะครับที่เดินจับจ่ายใช้สอยนะครับอยู่ในบริเวณงานของฟู้ดแฟร์ตลาดเพิ่มพูนทรัพย์ค่ำคืนนี้นะครับตรงกับค่ำคืนสุดท้ายนะครับในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับรำวงย้อนยุคนะครับธรรมเนียมนั้นต้องให้เต้นและรำฟรีกันก่อนนะครับตามธรรมเนียมเลยครับสามรอบสามผลงานเพลงเริ่มต้นกันก่อนในจังหวะรำซิ่งขึ้นร่วมสนุกได้ทุกคน
ในจังหวะรำซิ่งก่อนนะพี่นะ ซุ่มหุยยุยุ
ทักทายแฟนคลับที่นั่งชมไลฟ์สดทางบ้านด้วยนะครับปรากฏกันอยู่ตรงนี้นะฮะ
งานดอกไม้เมืองเลยเราไว้เจอกัน ฝากสัมพันธ์รัก ยังจำได้ไหมแฟนที่ตอนจีบน้องต่างจ้องมองตา
เธอแหละตามเรามาบ้าน
เมื่อดูบอล หนาวหนาวขอเสื้อหนาวให้กัน คิดถึงพี่ทุกวัน พี่เคยเอาใจ งานดอกไม้ปีนี้เห็นพี่แต่งงานกับพัญญาลูก
ไม่มีไม่มี
น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทัก กลัวเป็นมือเป็นไฟ หากพี่จะทัก พี่รักคงกลัวเมียน้อยใจ พี่สัญญาทำไม ไม่แน่จริงร้ายกว่าลิงน้องคนร้ายกว่าลิงน้อง
ซอยซอยซอย
จ้าหุย ยู แจงนางเดินดงแจงนางเดินดงอุลันมาปอดมาพออีพีกาสกีทวีผู้เท่าหน่อยเห็นเจ้าแห่งนมตัดพนมมาถึงพี่มีเมีย เข้มเป็นเกลือรักให้วันชื่นท่านเป็นนึกแล้วหัวก่อยหัวเพิ่มกินมายังเพิ่มใจนั่นว่าสู้ งานดอกไม้เมืองเลยเห็นเขาจับแขนเดินกับแฟนหลายคู่ เขาเขาชมเมียงูดูรถไต่เขาน้ำตาพังไหลร่วง งานดอกไม้ปีนี้ เหงามากอยากได้แฟนมาควง เขาไม่รักไม่ห่วงไม่ใช่เพราะเราเพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเขา
ถอยถอยถอย
เยอะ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 
เชิญ
พี่กายอายใครพี่เสือพี่กายอายใครพี่เสือกับพันโถมาฟ้าน้องสักตองแถมก็บอกมาสีสวยนางฟ้าปีหน้ายางเพียวงานเสือลูกตายให้น้องกินไล่พวงเสือบอกม่วงให้น้องกินไล่นวยเสือกระบวยให้ไปตั้งตั้งแดงมาล่อชอบตั้งแพงก็แค่น้องก็แค่ น้อง
กระบวยยังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ว่าไงนะอีกทีนี้
เดี๋ยวซื้อให้ใหม่นะจ๊ะกระบวยอะ
หาที่แขวนไม่ได้แล้วตอนนี้
วันมารอบนี้ในจังหวัดสามชาติกันบ้างนะครับ ทิ้งท้ายรอบหวานรอบนี้ในจังหวัดโซนกันบ้างนะครับ
เฮ้ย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  คุณไม่รักทำไมไม่บอก
ยินดีต้อนรับครับสมาชิกใหม่ทุกท่านนะฮะ
ว่าลองหลอกฉันเล่นทำไม โอ้คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่ๆลืมหมดนะรักคนรู้จัก ผู้หญิงเขารักแล้วทำไมแล เชื่อชาเชื่อแค่ หน้าก็แพ้ผู้ชายก่อนฉันยังไม่รักคุณกลับชอรักคุณจากก็เพราะปากหวานไม่ได้ พอฉันลองรักคุณรักอย่างนั้นคุณกลับทำลายจิตใจฉันลง คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลองหลอกฉันให้ลอยลง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงถึงคุณ
พี่เลิกเจ้าชู้แล้วนะจ๊ะ
สาบานว่าฟ้าผ่า
รักน้องคนเดียว
ก็น้องไงพี่
โอ้โห
เยี่ยม คุณไม่รักทำไมไม่บอก บอกมาหลอกฉันเล่นทำไม หลอกคนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่แน่ ลืมคนรักรู้จัก ผู้หญิงเขารักก็ทำไม่แล เฉยชาเฉยชา หน้าก็แพ้ผู้ชายก่อนฉันยังไม่รักคุณกลับจอรักผู้จาก็เพราะปากหวานไม่งามพอฉันลองรักคุณก็รักอย่างงมงายคุณกลับทำลายจิตใจฉันนอน คุณไม่รักทำไมไม่บอก ว่าเรามาหลอกฉันให้งอยง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงเพลินคง จ้าหุยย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 ุย
หมดรอบนะครับขอบคุณด้วย ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับขอบคุณเสียงปรบมือด้วยโอ้โหครูอ้อร้องเพลงมีคน มีคนปรบมือให้ครูอ้อด้วยนะข้างล่างสงสัยน่าจะเป็นแฟนคลับครูอ้อแหละใช่ไหม
คนไหนคนไหนคะ
เนี่ยโต๊ะกลางเนี่ย ส่งเสียงให้ครูอ้อหน่อย โอ้ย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 ตกใจหมดเลย
เขาตามมาจาก
อ๋อตามมาจากไหน
โรงเรียน
โรงเรียน อ๋อนี่ลูกศิษย์
ไม่ใช่
หน้าม้าชัดๆเรามีหน้าม้าด้วยเนี่ยนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่นะครับอยู่ด้านนอกถ้าได้ยินเสียงนี้นะครับเสียงนี้คือมหรสพรำวงย้อนยุคจากทีมงานของอาจารย์นักดนตรีนะครับวงดนตรีลูกทุ่งรุ่งอรุณ Entertainment นะครับยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกๆท่าน ทุกๆกลุ่มทุกๆทีมด้วยนะครับหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับจากต่างอำเภอต่างจังหวัด